สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการปรับระดับพนักพิงศีรษะของเบาะที่นั่งแถวหน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งก็จะเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการปรับระดับให้สูงขึ้น เราก็ใช้มือดันขึ้นได้เลยค่ะ จะปรับได้ 3 ระดับ ระดับที่ 1 2 และ 3 ค่ะ ก็แต่ละระดับก็จะมีได้ยินเสียงกึกกึกเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเวลาเราจะเอาลง เราต้องกดปุ่มตรงบริเวณนี้ก่อนนะคะ กดลงแล้วก็ดันลงได้เลยค่ะ สำหรับคู่มือรถนะคะ ก็จะแนะนำระดับที่เหมาะสมที่จะเป็นการปกป้องจากอุบัติเหตุได้สูงที่สุดได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือเราควรจะปรับระดับไปที่ ระดับที่ทำให้เบาะตรงกลางเบาะตรงกับตำแหน่งใบหูของคนนั่งนะคะ อยู่ระหว่างกลางของเบาะนะคะ ตำแหน่งที่ไม่ควร ตำแหน่งที่อยู่ล่างสุด ตำแหน่งที่อยู่ล่างสุดแบบนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ไม่แนะนำนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ใช้เพื่อการใช้งานนะคะ เราควรปรับอย่างน้อยให้มีขึ้นไป1ระดับนะคะ 1ล็อกนะคะ แล้วเวลาเราเช็คว่ามันล็อกได้ดีหรือเปล่า ได้ดีหรือเปล่า ก็คือเราควรที่จะขยับ ดูค่ะ ให้มั่นใจว่ามันล็อกอยู่นะคะ และขณะขับรถนะคะ เราไม่ควรที่จะนำเบาะตัวนี้ออกไปไว้ที่อื่นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุ เพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ย จะทำให้คอหักได้นะคะ ขอจบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ